ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำการระบบงานของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ในส่วนของการเข้าใช้งานนะครับ ในส่วนของ Username แล้วก็ Password ครับสำหรับบริการออนไลน์นะครับหรือระบบต่างๆของสปสชนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะมีระบบที่เยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นถ้าท่านต้องการที่จะเข้ามาดูว่าสปสช มีระบบการให้บริการออนไลน์อะไรไปบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าไปที่ลิงก์ตามที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ พอท่านเข้าไปท่านก็จะเห็นรวมรายชื่อบริการออนไลน์นะครับ แยกตามหมวดหมู่ไว้ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูข้อมูลตามหมวดต่างๆได้นะครับสำหรับรูปแบบระบบงานในสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ที่เมื่อท่านเข้ามาใช้งานเนี่ยท่านจะใช้งานในรูปแบบใดได้บ้าง ก็แบ่งตามรูปแบบระบบที่ให้บริการดังนี้นะครับ หนึ่ง ในรูปแบบของเว็บแอปพลิเคชัน ซึ่งจะเป็นโปรแกรมหรือเป็นระบบงานที่จะต้องใช้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chrome Edge Firefox หรือ Safari ก็ได้นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆคือต้องใช้ผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ อันนี้คืออยู่ในกลุ่มของเว็บแอปพลิเคชัน อีกประเภทหนึ่งก็คือกลุ่มที่สองก็จะเป็นต้องมีการติดตั้งก่อน หรือมีการ install ตัวแอปพลิเคชันลงไปบนระบบปฏิบัติการของเครื่องที่เราใช้งานอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Windows นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ระบบตรวจสอบสิทธิ์โดยผ่านบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับ อันนี้ท่านก็ต้องลงติดตั้งตัวโปรแกรมให้แล้วเสร็จก่อน ถึงจะสามารถแล้วก็มีสิทธิ์ถึงจะสามารถเข้าใช้งานได้นะครับ ระบบ เอ็น เอช เอส โอ Client นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ต้องมีการติดตั้งก่อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในกลุ่มที่สามก็จะเป็นในกลุ่มของ Mobile Application นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแพลตฟอร์มบนมือถือ Mobile Device ต่างๆนะครับ ซึ่งก็ปัจจุบันก็จะมี สอง แพลตฟอร์มใหญ่ๆ ก็คือ iOS กับ Android นะครับ ก็ต้องมีการติดตั้งตัวแอปพลิเคชันลงไป มีสิทธิ์การใช้งานจึงจะสามารถเข้าใช้งานได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นแอปสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ หรือจะ add สปสช ไลน์เป็นเพื่อนก็ได้นะครับ ก็จะสามารถใช้ service ของสปสช บน Mobile Application ได้นะครับสำหรับกลุ่มงานสำหรับกลุ่มระบบงานที่ภายในสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช นะครับ แล้วก็ขอแบ่งเป็นตามลักษณะกลุ่มระบบงานสองอย่างสองลักษณะนะครับ กลุ่มแรกก็คือในส่วนของ Data ภายนอก Data Center นะครับ ก็คือกลุ่มกลุ่มแรกนี่ก็จะเป็น ระบบงานนะครับที่มีการผูกกับรหัสบัตรประจำตัวของผู้ใช้งานรายบุคคล หรือจะเป็นรหัสหน่วยบริการก็ได้นะครับ ขอยกตัวอย่างเช่นระบบ เอ พี ไอ Authent หรือ เอ พี ไอ Kiosk นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบที่ไม่ได้อยู่ใน Data Center ก็ขอเรียกสั้นๆว่า non เอ็น ดี ซี นะครับ non data center แล้วก็ยกตัวอย่างอีกระบบหนึ่งก็อย่างเช่น ระบบ Authentication ด้วยบัตร Smart Card หรือเราคุ้นเคยในชื่อ อี อาร์ เอ็ม นะครับระบบชดเชยค่าบริการทางการแพทย์ เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะครับ หรือ ยู เซป ยกตัวอย่างกลุ่มฝั่งซ้ายนี้ก็คือเป็นกลุ่มระบบที่จะต้องมีการ gen ตัว username password ต่างหากของระบบงานนั้นๆ เพื่อที่จะเข้าไปใช้งานนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะจำหลาย username password หน่อยนะครับ ครับอีกกลุ่มหนึ่งขอเรียกว่ากลุ่มภายใน Data Center หรือในกลุ่ม ดี ซี นะครับ ก็คืออระบบเนี่ยก็จะมีการผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลาที่เรา gen ตัว username ในกลุ่มของ ดี ซี มาแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นต้นด้วยรหัสปี อย่างเช่น ปีนี้เป็นปี หกหก เวลาที่ท่านขอ username ในกลุ่ม ดี ซี ใหม่เนี่ย รหัสท่านก็รหัสผู้ใช้งานนะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วย หกหก ตามด้วยตัวเลขนะครับ ประมาณ สิบสาม หลักนะครับ ซึ่งกลุ่มงานภายใต้ระบบ Data Center เนี่ย ก็จะดีตรงที่ว่าท่านจำแค่ username password กลุ่มเดียว แล้วท่านก็เอาไปใช้กับระบบงานอื่น ๆ ที่มันเชื่อมโยงกับ Data Center ได้ ยกตัวอย่างกลุ่มระบบงานที่อยู่ภายใต้ Data Center เช่น ระบบตรวจสอบและยืนยันการเข้ารับบริการหรือ New Authent อันนี้ก็เป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ระบบการจัดการงบค่าเสื่อม ระบบ Seamless for ดี เอ็ม ไอ เอส นะครับ ระบบจัดการระบบบริหารจัดการรหัสมาตรฐาน ยามาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้า สี่ ระบบเนี่ยที่เห็นอยู่ฝั่งขวาเนี่ย ท่านสามารถใช้ username password แค่ชุดเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เข้าทั้ง สี่ ระบบเลย ไม่เหมือนกับฝั่งซ้ายท่านจะต้องจำ username password แยกระบบในการเข้าใช้งาน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างระบบที่เป็น non data center ผมขอเรียกว่า เอ็น ดี ซี นะครับ ฝั่งซ้าย กับกลุ่มที่เป็น data center นะครับ หรือว่า ดี ซี ฝั่งขวา อันนี้ก็คือจะมีความแตกต่างกัน ใช้งานแตกต่างกันในลักษณะที่อธิบายไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างของอระบบงานที่อยู่ในกลุ่ม Data Center นี่คือตัวตัวตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ตัว New Authent อันนี้ก็จะเป็นเว็บแอปพลิเคชันครับ ทีนี้หลายคำถามนะครับ เวลาที่เราจะตรวจสอบว่า เอ๊ะ เรามีชื่อผู้ใช้งานในระบบ Data Center แล้วหรือยังนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ถามเยอะ แล้วก็เราก็มีวิธีการง่ายๆในการตรวจสอบได้ด้วยตนเองนะครับ ว่าท่านสามารถตรวจสอบได้ว่าเลขประจำตัวบัตรประชาชนของท่าน หรือ พี ไอ ดี ของท่านเนี่ยมีในระบบ Data Center เราแล้วหรือยังนะครับ วิธีการตรวจสอบก็ง่ายๆครับ ก็เข้าไปในระบบ Data Center นะครับ จะเข้าไปตามลิงก์นี้หรือเข้าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นท่านก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าจอลักษณะนี้นะครับ ก็ให้ไปคลิกที่สมัครเข้าใช้งานระบบ คือเราใช้ตัวฟีเจอร์ของสมัครเข้าใช้งานระบบเป็นตัวตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นก็จะไประบุที่ field แรกเลยนะครับ ที่ช่องแรกเลยก็คือเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน ให้ระบุเลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักลงไปนะครับ พอเราระบุไปเรียบร้อยเสร็จแล้วให้เราไปคลิกที่ช่องถัดไป อาจจะเป็นคลิกที่ช่องชื่อหรือรหัสพนักงานก็ได้นะครับ พอเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ย กรณีที่หากมีชื่อผู้ใช้งานในระบบแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่าไม่สามารถสมัครเข้าใช้งานได้นะครับ เนื่องจากเลขที่บัตรประชาชนหมายเลขที่ท่านคีย์ลงไปอ่ะได้ถูกไปสร้างเป็นผู้ใช้งานในระบบ ดี ซี แล้ว อันนี้ก็คือว่ามีชื่อผู้ใช้งานในระบบ Data Center แล้ว แต่กรณีที่ท่าน แต่ถ้ากรณีที่ไม่ไม่ขึ้นข้อความนี้นะครับ แต่ท่านสามารถที่จะระบุชื่อต่อได้ ระบุนามสกุลต่อได้ ก็แสดงว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านยังไม่ได้สร้างถูกสร้างในระบบ Data Center นะครับ อันนี้เป็นวิธีการเช็คง่ายๆเบื้องต้นนะครับ โดยใช้ฟีเจอร์ของการขอสร้างข้อมูลผู้ใช้ใหม่ในระบบนะครับ ทีนี้สาเหตุเป็นคำถามค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าสาเหตุที่เราเข้าระบบ Data Center ไม่ได้เนื่องจากอะไรสำหรับผู้ที่มีชื่อผู้ใช้งานแล้วนะครับ พอเคยใช้งานได้ช่วงหนึ่งแล้วอีกสักพักหนึ่งอ้าวใช้งานไม่ได้เป็นเพราะอะไร สาเหตุก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า ข้อนี้นะครับหนึ่งก็คือระบบมีการปิดปรับปรุงนะครับตามรอบระยะเวลาที่กำหนด เพราะฉะนั้นในช่วงที่ระบบมีการปิดปรับปรุง อันนี้พูดถึง Data Center นะครับ ก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบที่ Control User หลาย ๆ โปรแกรมนะครับ หรือว่ากรณีที่พบความผิดปกติในการเข้าใช้งานของผู้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นการถูกระงับการใช้งานโดยสปสช.เป็นผู้ระงับการใช้งานของท่านเองนะครับ กับข้อถัดมาครับ ข้อที่สาม บัญชีบัญชีเนี่ยถูกระงับการใช้งานเนื่องจาก ไม่เข้าใช้งานภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หมายความว่าถ้าท่านเข้าใช้งานทุกเดือนอันนี้ไม่มีปัญหาก็เข้าได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าทิ้งช่วงไว้นานเกินไปนะครับ เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันไม่มีการใช้เข้าใช้งานเลย ระบบก็จะถูกเปลี่ยนสถานะเป็น inactive ถ้าระบบเปลี่ยนสถานะเป็น inactive แล้วเนี่ยท่านจะไม่สามารถเข้าใช้งานระบบได้นะครับ ก็จะต้องทำการติดต่อสปสชนะครับ อาจจะติดต่อไปที่ Help Desk นะครับ ไอ ที Help Desk นะครับ ก็กดไปที่ หนึ่งสามสามศูนย์ กด หนึ่ง กด ห้า กด สาม นะครับ แจ้งขอปลดสถานะระงับการใช้งานนะครับ อันนี้เน้นย้ำนิดนึง หากไม่ดำเนินการในขั้นตอนนี้นะครับ กรณีที่ท่านลืม password จะไป reset password ก็ทำไม่ได้นะครับ ท่านก็จะไม่สามารถ reset password ใหม่ได้ ถึงอาจจะบอกว่า อ้าว คือเนื่องจากว่าสถานะมันเป็น inactive อยู่นะครับ จะไป reset ก็ไม่ได้ ต้องปลดล็อกก่อน ถึงท่านถึงจะสามารถ แล้วพอสถานะเป็น active แล้ว ดันลืม password อีก อันนี้ก็ต้องไปเข้า process กระบวนการ reset password ต่อไปนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือลืม ง่ายๆเลยก็คือลืมรหัสที่เรากำหนดเองนี่แหละ เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานระบบได้นะครับ ก็ต้องไป reset password ต่อไป เดี๋ยวกล่าวต่อไปนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้าเนี่ย อันนี้เจอค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือพอเราลืมและปลดล็อกสถานะเรียบร้อยแล้วอ่าไป reset password กันดีกว่า ใช้งานไม่ได้เข้าใช้งานเป็นประจำก็ลืมนะครับ ก็เลยไป reset password ทีนี้พอเราไป reset password ใหม่เนี่ย ขั้นตอนของการ reset password ใหม่เนี่ย เขาจะให้กรอกอีเมลที่เราสมัครเข้าใช้งานไว้นะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะทำการตอบกลับเป็นรหัสผ่านตั้งต้น เน้นย้ำนะครับ รหัสผ่านตั้งต้นตอบกลับไปในอีเมล แล้วหลายคนก็เอาตัวรหัสผ่านตั้งต้นเนี่ยเอาไปเพื่อที่จะล็อกอินเข้าใช้งานระบบ แล้วใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นรหัสผ่านตั้งต้น วิธีการก็คือท่านจะต้องเอารหัสผ่านตั้งต้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นรหัสผ่านที่ท่านกำหนดเอง รู้เองนะครับ แล้วค่อยเอารหัสผ่านที่ท่านกำหนดเนี่ยไปเข้าสู่ระบบต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักๆที่เข้าใช้งานในระบบ Data Center ไม่ได้สำหรับผู้ที่มีชื่อผู้ใช้แล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของหัวข้อที่หลายคนติดปัญหานะครับ ก็คือการรีเซ็ตรหัสผ่านใน Data Center นะครับ อันนี้กรณีที่ท่านลืมรหัสผ่านนะครับ ก็ง่ายๆเลย ก็เข้าไปที่ในหน้าเว็บของ Data Center นะครับ ตามลิงก์หรือตาม คิว อาร์ Code ที่ก่อนหน้านี้ที่นำเสนอไปนะครับ คลิกที่ลืมรหัสผ่านนะครับ ตามรูปนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นระบบก็จะขึ้นหน้าจอให้ท่านกรอกอีเมลที่ท่านสมัครไว้กับสปสช.นะครับ ในระบบ Data Center เนี่ยกรอกลงไปนะครับ เน้นย้ำนะครับ ถ้าบัญชีถูกระงับอยู่ ท่านจะไม่สามารถรีเซ็ตรหัสผ่านได้นะครับ ต้องปลดล็อกสถานะ inactive ก่อนนะครับ เมื่อทีนี้พอเราระบุอีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้นะครับ หรือชื่อบัญชีถูกระงับการใช้งานเนี่ย ก็จะไม่สามารถรีเซ็ตรหัสผ่านต่อได้ อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่าไม่พบอีเมล address ในฐานข้อมูล กรุณาทำการกรอกข้อมูลใหม่ อันนี้จะเกิดขึ้นทั้งกับกรณีที่ยังไม่มีผู้ชื่อไม่มีชื่อผู้ใช้งานในระบบเลย หรือบัญชีถูกระงับการใช้งาน ก็จะขึ้นข้อความลักษณะนี้เหมือนกัน หลายคนก็อาจจะงงว่าอ้าวฉันมี ดี ซี อยู่แล้ว แล้วทำไมวันนี้เข้าไม่ได้ กรณีที่ inactive ไปแล้วเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันไปแล้วเนี่ยอันนี้เกิดปัญหาค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไป recheck กันเบื้องต้นก่อนว่าเรามีชื่อผู้ใช้งานในระบบ Data Center แล้วหรือยังอันนั้น step แรกเลยนะครับที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้กรณีที่บัญชีไม่ได้ถูกระงับนะครับ ระบบก็จะทำการส่งเน้นย้ำนะครับ รหัสผ่านตั้งต้นไปยังอีเมลที่ระบุไว้ ตรงนี้อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ระบบจะตอบกลับไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่าหลังจากที่เราระบุอีเมลไปแล้วนะครับ ระบบได้ทำการส่งรหัสผ่านใหม่ไปยังอีเมลของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จจาก step นี้แปลว่าเราสามารถที่จะรีเซ็ตรหัสผ่านเราได้แน่ๆนะครับ ก็ให้ท่านเข้าไปในอีเมลของท่านที่ระบุไว้ในระบบนะครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปเช็คครับ ก็จะมีหัวข้อประมาณนี้ สปสช.ระบบแจ้งรหัสผ่านสิทธิ์การเข้าใช้งานนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะมองไม่เห็นในกล่อง Inbox เมื่อเข้าไปเช็คในอีเมลนะครับ ก็อาจจะคลิกเข้าไปดูในกล่องจดหมายขยะหรือสแปมนิดนึง เผื่อมันวิ่งเข้าไปที่กล่องนั้นนะครับ ว่ามีอีเมลตอบกลับหรือไม่ หลายคนไปเช็คที่กล่อง Inbox แล้วปรากฏว่าเออไม่มีอีเมลตอบกลับ ปรากฏว่ามันไปอยู่ในช่องสแปมหรือกล่องขยะของอีเมลนะครับ ก็อาจจะรบกวนเข้าไปเช็คดูด้วยนะครับ หลังจากนั้นในอีเมลที่ตอบกลับจากระบบนะครับ ก็จะแจ้งชื่อผู้ใช้ แล้วก็รหัสผ่านตั้งต้นนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเอารหัสผ่านตั้งต้นเนี่ยไปกำหนดเป็นรหัสผ่าน รหัสที่เรากำหนดเองเสียก่อนนะครับ อันนี้ในหน้านี้ก็จะขอเน้นย้ำว่ากรณีที่บัญชีถูกระงับการใช้งานอยู่ ก็จะไม่สามารถดำเนินการรีเซ็ตรหัสผ่านได้ อันนี้ต้องไปปลดล็อกก่อนนะครับ เน้นย้ำนะครับ แล้วก็ข้อที่สอง หากตรวจสอบในช่อง e inbox และไม่เจอ ลองคลิกที่ช่องสแปมดูว่ามีเมลตอบกลับหรือไม่ อันนี้ที่พูดไปเมื่อหน้าสักครู่นี้นะครับ กรณีหากตรวจสอบแล้วไม่พบก็ให้ติดต่อสปสช.อีกครั้งนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบว่าทำไมไม่มีอีเมลตอบกลับจากระบบนะครับ แล้วก็ข้อที่สาม กรณีที่เมลที่ได้รับการตอบกลับมานะครับ อันนี้เน้นย้ำเลยว่ามันเป็นรหัสผ่านตั้งต้นนะครับ ผู้ใช้งานจะต้องไปเอารหัสผ่านตั้งต้นที่ได้รับจากอีเมลเนี่ยเปลี่ยนเป็นรหัสผ่านที่กำหนดเองก่อน แล้วค่อยเอาไปใช้งานในระบบ ดี ซี นะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้รหัสผ่านตั้งต้นเนี่ยเข้าระบบต่างๆใน Data Center ได้เลยนะครับ ดังนั้นต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านตั้งต้นจากที่เราได้รับ ตอบกลับทางอีเมลนะครับ ก็เข้าไปที่ Data Center นะครับ ก็ให้กรอกรหัสผู้ใช้ แล้วก็ระบุรหัสผ่านตั้งต้นนะครับ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบ เมื่อเราคลิกเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับในช่องรหัสผ่านเดิมนะครับ ให้ท่านเอารหัสผ่านตั้งต้นที่ระบุในอีเมลนะครับ ที่ตอบกลับในอีเมลมาใส่ หลังจากนั้นให้ทำการระบุรหัสผ่านใหม่ รหัสผ่านใหม่ที่ท่านต้องกำหนดเองนะครับ เหมือนกันสอง สอง สองช่องล่างนะครับ ให้เหมือนกันมีทั้งตัวเลขตัวอักษรนะครับ ไม่ต่ำกว่า แปด ตัวอักษรนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ เมื่อเราทำการกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เมื่อท่านเห็นการเปลี่ยนเห็นเห็นเห็นหน้าจอนี้นะครับ ก็แสดงว่าท่านสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นก็สามารถที่จะเอารหัสผ่านที่ท่านกำหนดเองเนี่ยไปใช้งานเข้าสู่ระบบต่างๆ ในระบบ Data Center ต่อไป ยกตัวอย่างเช่น อันนี้หน้าจอ New Authent นะครับ ก็เอาตัว ไอ ดี ผู้ใช้งานนะครับ ระบุไปนะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่ท่านกำหนดเอง แล้วคลิกเข้าสู่ระบบ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบ Data Center ได้ตามปกตินะครับ หลายคนตกม้าตายตรงที่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าระบบได้ เพราะว่าเห็นอีเมลตอบกลับจากสปสช.อ้าว เอามาเข้าเลย เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ขอเน้นย้ำนะครับ ทีนี้ก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ในสำหรับสปสช.เจ็ด เองนะครับ ก็มีกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับ หากท่านมีข้อสงสัยข้อคำถามนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ในห้อง Open Chat ได้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสปสช.เขตนะครับ เข้ามาร่วมตอบคำถามนะครับ แล้วคือหรือว่าจะติดตามข้อมูลต่างๆนะครับ ก็เนื่องจากว่า ไลน์ Open Chat สปสช.เขต เจ็ด เองนะครับ ก็เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ ไม่ลงข้อมูลที่สำคัญอย่างเช่น Username หรือ Password ไม่ลงข้อมูลที่ละเอียดอ่อน เช่นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ขอมารยาทในการใช้ห้องสนทนาร่วมกันนะครับ เนื่องจากเป็นพื้นที่สาธารณะ อันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำขึ้นประชาสัมพันธ์ไว้ที่ เซเว่น ดี Channel นะครับ ก็ขอให้หน่วยบริการนะครับผู้ปฏิบัติงานนะครับ ก็กด Subscribe นะครับ ติดตามด้วยนะครับ ถ้าสปสช เขต เจ็ด มีคลิปหรือว่ามีข้อมูลประชาสัมพันธ์แนะนำเราก็จะขึ้นไว้นะนะณช่อง เซเว่น ดี Channel นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ติดตามต่อนะครับสำหรับผมนะครับผู้ประสานงานนะครับการดำเนินการการสร้างผู้ใช้งานในระบบสปสชเขต เจ็ด นะครับณัฐพลชัยศิริถาวรกุลนะครับชื่อเล่นชื่ออ้ำท่านก็สามารถโทรมาหรือจะไลน์มาตามเบอร์นี้แล้วก็อีเมลนะครับที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอนี้ได้นะครับหากมีข้อสงสัยในการเข้าใช้งานระบบนะครับก็สามารถประสานได้นะครับครับสำหรับในเบื้องสำหรับการแนะนำการใช้งานการเข้าสู่ระบบระบบต่างๆของสปสชเบื้องต้นนะครับรวมถึงการรีเซ็ตรหัสผ่านกับคำถามที่เกิดบ่อยๆก็ขอนำเสนอไว้ในคลิปนี้นะครับหากมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับขอบคุณมากครับ